สวัสดีครับ สมาชิกร้าน พี พี แอร์ นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามทางร้าน ช่อง YouTube วันนี้ เราจะมานำเสนองานติดตั้งแอร์เผื่อบางทีลูกค้าที่กำลังจะติดตั้งแอร์แล้ว ยังไม่เข้าใจว่าหน้างานที่เป็นห้องที่กั้นชั่วคราวนะครับ เช่นห้องกระจก หรือห้องฝ้าหรือห้องผนังเบานะครับ ว่าเราจะสามารถติดตั้งแอร์ได้ไหม อันนี้ หน้างานที่จะติดตั้งแอร์วันนี้คือแอร์ Carrier ขนาด 9,500 BTU นะครับ ติดตั้งห้องกระจก จะเปิดเป็นเต็นท์รถนะครับผม เรามาดูข้างในกันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับข้างในที่ตอนเข้ามาช่วงแรกก็คือหนึ่งละ จะเป็นห้องกระจกนะครับ ซึ่งแอร์ลักษณะ ที่จะติดวันนี้คือเป็นแอร์ wall type ก็คือแอร์ที่จะต้องมีพื้นที่ให้แปะกับผนังนะครับ อันนี้คือเป็นกระจกล้วนๆเลยครับ ทางร้าน เข้ามาถึงแล้วก็ต้อง วางแผนแล้วก็คุยกับลูกค้านะครับ ว่าเราจะติดตั้งลักษณะยังไง ซึ่งพื้นที่ติดจริงๆก็ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเป็นกระจกทั้งหมดทุกด้านเลยครับ มันจะไม่สามารถที่จะยิงน็อตยึดเพจได้ อันนี้อาจจะมีเสานะครับ เสากระจก เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาวัสดุที่พอที่จะหายึด กับคอยล์เย็นได้ นี่ครับผม วันนี้เรามี แผ่นเมทัลชีตนะครับ ซึ่ง ก็มีอยู่ที่กำลังต่อเติมอยู่ก็มีส่วนนี้พอดีเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาที่ยึดก่อน ก็ยึดกับโครงระหว่างสอง ด้านนี้นะครับ ก็คือโครง ตรงนี้แล้วก็โครงตรงนี้นะครับผมยึดเข้าไป เพื่อที่จะสามารถยึดแผ่นเพจตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางร้านติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมกำลังเทสเครื่อง ปัญหาที่เราจะต้องระวังก็คือ พื้นที่ หรือว่าวัสดุที่ยึดนั้นแข็งแรงและก็แน่นดีไหม เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเสียงดังเกิดจากการสั่นสะเทือนนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังเทสอยู่แล้ว เย็นเงียบ ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงดังเลยครับ นี่ครับผม ลักษณะตอนนี้ก็คือถ้าเราติดตั้ง กระจกเราก็ไม่สามารถเจาะทะลุได้นะครับ เราก็ต้องหาพื้นที่ที่จะลงให้ท่อเดินออกไปได้นะครับ นี่ก็คือนี่ครับผม เจาะตรงช่วง หาจุดที่มันต้องเจาะให้ได้ครับ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็น โครงครับ มีโครงให้เจาะได้นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เทสเครื่องแอร์เย็นฉ่ำดีไม่มีปัญหาครับผม ส่วนหน้างานอย่างอื่นที่หาที่ติดตั้งไม่ได้ก็ต้องทางลูกค้าก็ต้องคุยกับช่างนะครับ หาทางออกและหาที่ที่พอใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็หาที่ที่จะยึด ตำแหน่งให้ได้นะครับ หน้างานไม่มีคำว่ายากเกินไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามทาง ช่อง YouTube ของร้าน พี พี แอร์ ครับ ขอบคุณครับ